สวัสดีครับ มาชมเศรษฐีวินสันด่างนะครับ นะฮะต้นนี้ก็ นะครับ มีทั้งหมดเจ็ดใบนะครับ มีทั้งหมดเจ็ดใบแล้วก็หนึ่งหลอดที่กำลังแทงขึ้นมาใหม่นะครับ นะฮะดูนะครับ เดี๋ยวจะวนๆดู นะครับ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ ลายสวยนะฮะ มีอยู่หนึ่งใบที่เผือกนะครับ แต่ว่าใบต่อไปก็แทงขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นหลอดก็มีสีเขียว แล้วก็เห็นมีลายนิดๆขึ้นมาอยู่นะครับ นะฮะ ด่างทุกใบครับ ด่างทุกใบนะครับ ใส่กระถางนะครับ กระถางสิบสองนิ้วนะครับ กระถางสิบสองนิ้ว นะฮะ ความยาวแต่ละใบก็ประมาณนะครับ เดี๋ยววัดให้ดู ก็ประมาณ สิบห้า สิบห้านิ้วหรือว่าประมาณสาม สามสิบแปดเซนติเมตรนะฮะต่อใบนะครับ ประมาณสามสิบแปดเซน นะฮะขนาดก็ ไม่ใหญ่มากนะครับกำลังน่ารัก นะฮะ สวยครับ ราคาไม่แพงนะครับ จับต้องได้นะครับ นี่ฮะให้ชมนะครับ ด่างทุกใบนะครับ ใบที่ ใบที่หกอะเผือกนะครับเอ้ยใบใบ น่าจะใช่ เอาใบที่เจ็ดใบที่เจ็ดเผือกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็มีหลอดใหม่แทงขึ้นมาแล้ว นะครับลายสวยสวยครับ สภาพสวย นะครับ อันนี้ก็จัดส่งแบบใส่ตะกร้าส่งนะครับ ใส่ตะกร้าส่งนะครับ ส่ง อี เอ็ม เอส นะฮะ ลองพิจารณานะครับ สวัสดีครับ